เห็นบอกว่าเรามีการเปิดบ้านเพื่อมาเป็นศูนย์เรียนรู้ในการที่จะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นใช่ไหมครับพี่ปุ๊กฮะ
อืม
ใช่ค่ะก็ด้วยเริ่มต้นจากแม่ต้องไปสอนสมัยนั้น คือโรงเรียนที่ไหนมีการสอน
ครับ
อยากให้มีการสอนก็จะเชิ
อืม
ญแม่ไปสอนที่โรงเรียนนั้นอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วพอตอนช่วงหลังหนูก็ช่วยขับรถอะไรเงี้ย
ครับ
ก็อาจจะเป็นด้วยความขี้เกียจของพวกเรา
อืม
<laughs> ไม่อยากไปส่งแม่
<laughs>
ก็เลยบอกว่างั้นมาที่บ้านเราไหม มันมีพื้นที่นะ พอได้สอนได้
ครับ
อืม
พอเห็นแม่สอนที่บ้านโอเค เราไม่ต้องขับรถแล้วหนึ่งเราสบายแล้ว
เออ
ค่ะ
เราสะดวกแล้ว
<chuckles>
แต่คนที่มาเรียนเริ่มเยอะขึ้นนะคะ
ครับ
อืม
มาก็จะนั่งกับพื้นลำบากอะไรเงี้ย ก็เลย
อืม
คุยกับแฟน แฟนก็บอกว่าเออเราทำเป็นโดมไหมเพราะบ้านหนูเลี้ยงปลาทำ
อ๋อ
อืม
การเกษตรด้วย
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็เลยบอกว่าเออเราทำพื้นที่ให้ใหญ่หน่อย แล้วก็
ครับ
รับแม่มาอยู่ด้วย ตอนนั้นแม่ไม่ได้อยู่ที่บ้านที่นครปฐมอะค่ะ แล้วก็มาทำแล้วก็ทีนี้ก็เริ่มชวนคนก็เริ่มเยอะขึ้นนะคะ
อืม
ค่ะ
ครับ
จาก 10 คนเป็น 20 30 ที่จะมาเรียนกับแม่ เพราะว่า
อืม
พื้นที่เรามีแล้ว
อ๋
ค่ะ
แต่พอเสร็จมันก็มองข้ามไปอีกว่าเออแล้วถ้าเราค้างคืนล่ะ
อ ครับ อา
อืม
แล้วก็มีหน่วยงานสนับสนุนมา
ครับ
ค่ะ
เริ่มต้นก็จากมหิดลเนาะแม่เนาะ
ไม่ได้อ๋อ
โอ้เพราะว่าอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วเนาะมหาวิทยาลัย
ค่ะ ใช่ค่ะน่าจะใช่ เพราะว่าก็แล้วก็จะมีวัฒนธรรมจังหวัด
อ๋อ อา
ที่เอ็นดู แล้วก็ให้งบมาเราก็มองว่าถ้าเราทำเป็นค้างคืนล่ะ
ค่ะ
อยู่เรียนรู้ลำตัดด้วย แล้วก็เรียนวิถีชีวิตของพวกเรา ให้รู้ว่าลำตัดเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่บางคนจะมองเป็นว่านักแสดงดารา
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ
อืมๆ
แต่อยากให้เขามารู้ว่าวิถีของเราคือพื้นบ้าน
อืม
อืม
เพราะว่าเด็กที่เข้ามาสมัครเรียนนะคะเข้ามาถึงหน้าประตูจะมาถามกับแม่ว่า
ครับ
แม่อยู่กับไม้กวาดกวาดน้ำอยู่ที่ร่องน้ำ
อ๋อ
ยาย
อ้อ
ยาย แม่สีนวลอยู่ไหนอะยาย
<laughs>
ฉันนี่แหละจ้ะอย่างเงี้ยเหรอ
อา
<laughs> คืออยากให้เขาได้รู้วิถีค่ะว่า
อืม
เราอยู่ยังไง
อา
เราใช้ชีวิตยังไง เราถึงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรก็แล้วแต่
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
งานจะมีไม่มีเราก็อยู่มาได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แล้วก็เด็กที่มาคือร้อยพ่อพันแม่
ครับ
ให้เขามาพออยู่บ้านเราเขาต้องมาทำตามระเบียบเรา
อ๋อ
มาอยู่ด้วยกันกับเรา